นั่นจังได๋ว่าแต่สูบมากก็หัวขึ้นไปคือเก่า
มันแตกเถิบเนาะ
มันละบ่มัน
ก็ได้ซุ่มอยู่อะฮะ
มันมันบ่คือดินขุดเนาะมันละดินจกใส่มันละบ่เจ็บเนาะบ่ทันได้ความขึ้นแล้ว
ได้บ่แม่งนะ
โอ้ยบ่ค่อยลงมันนั่นจั่งใดดอก มันลงทีเดียวหลาย
มันฝนบ่ตกมันบ่มีหมองน้ำท่วมให้นะนี่
โอ้ย มันนี่น้ำท่วมมาให้นี่แล้วเห็นบ่หม้องมันลงไปเห็นบ่เนี่ยพู้นน่ะยังโหงอยู่พุ่น <laughs> สูบมาก็โจกโจกขึ้นไปคือเก่า
มันคือพัง
คือบ่อุดมัน
อุดก็บ่อยู่ดอกล่ะมันนั่นเหี้ย
อืม
มันหัวไปแต่พี่เดิอั่นบ่มีปล่องเห็นบ่ข้อยเอาดินมายายมันก็พู้นล่ะมาแต่พู้นเดะ
อืมมันมันเป็นดินเท
อืม สูบหดเอาซั้นบ่ต้องสูบให้มันโห้ง
เอ้าก็อยากให้มันโหงกันหดมันก็พันเปลียงไฟเนาะคันเราโหงมันพันนั่นน่ะซั้นเดะว่ามันมันสิอยู่
มันก็บ่ได้แหล้วมันรั่วเนาะ
จั่งมัน
หญ้าหยังคือใบน้อยดีแท้
ยาใน
แห้งแล้งคัก ฝนบ่ตกจักเทื่อ
ยังว่าสูบมาก็ หัวขึ้นไปคือเก่าหั้นเนาะใช่ก็คิดว่ามันสิซุ่มลงแล้วล่ะวะ
บ้านบักอ้าย บ้านสารคามบ้านบักอ้าย อันนี้หนองลึกสามเมตรรึห้าเมตรเกาะแม่นี่
มันกำลังสิแตก
สามเมตรห้าสิบ
อืม เบิ่งคือจั่งบ่ลึกนี่เดะ
โอ้ย มันเลิกอยู่มันกลายสามเมตรห้าสิบมันจะบ่เป็น
สามเมตรห้าสิบ
เหมือนไม่ลึก
ตอนนี้ว่าจะพูดสองเมตรประมาณสามเมตรห้าสิบเจ้าแม่ว่าซั่น
น้ำเต็ม น้ำปีแรกขุ่นมากเลย
ก็นั่นล่ะหมายถึงว่าสามเมตรห้าสิบว่าซะแต่ว่าเพิ่นลงไปแล้วมันหลาย มันได้หลายกว่าสามเมตรห้าสิบพู้น มันได้เป็นสี่เมตรห้าเมตรพู้นแล้ว
อืม
เอาปลามาปล่อย
สำรวจนะ
มาปล่อยเบิ่งให้กูได้ได้หาคนมาจอด
โอ๊ยนอนแล้วก็แล้วหั้นตั่ว หาเนาะก็นอนแล้วก็แล้วหั้นแหล้ว
ฝนตกก็บืนออกคือเก่าล่ะแม่จ๋า
ฝนตกมันก็บืนอยู่แล้วก็น้ำจอกมามันก็อยู่แล้วล่ะ
แม่น นอกเสียจากว่าสิเอา อั่นแนว
นอกจากสิปล่อยปลาขาว มันบ่บืนดอกปลาขาว
บ่เอาแนวมาล้อมแหม
เอาด่างเอาตะไคร่มาล้อม
ตะไคร้มาปักหนามันนั่น
โอ๊ย มันก็บืนขึ้นได้หมดนั่นล่ะ เว้าเรื่องอันนั้นคันน้ำเต็ม
ปักหมองห้องร่องน้ำลงมันไหม
คันน้ำเต็มมันบืนขึ้นหมดแล้วนำหมู่เนี่ยน่ะ
น้ำมันแย่คู่มันกระพังบ่คู่มันหน่วยลง
มันอันนั้นสูบลงไปใส่เห็นบ่มันก็แตกหม้องมันรั่วนั่นแหล้ว แต่ข้อยให้บักโกมันดูดเห็นบ่สูบใส่อยู่บ้านทางพู้นก็ยังแตกไปขนาดดูดขึ้นมาใส่มาอัดไว้มันยังบ่อยู่อยู่ เห็นบ่พังลงหมดแล้วม่วนแนวล้อมยังว่า
เขาเอิ้นหญ้าหยังนะคือใบน้อยเถอะนะ
ยังว่าหญ้าใน
หญ้าใน
แถวเราบ่ทันมีผู้ปลูกดอก
นั่นเด้โอภาสนั่นปลูกหั่น
อันนั้นต้นนั้นน่ะลูซิโอ๊ยหญ้านั่นแพงโกลาต้นนั้น
ติ
โอ้ชื่อหญ้าแหม
มันคนละแบบ มันคนละแบบกับอันนี้
ชื่อหญ้ามาแต่เมืองนอกติ
หญ้าหมู่แม่นอันหมู่นั้นมันสิเป็นขนๆเด้อเป็นคล้ายๆอันนี้เห็นบ่คายเจ้าน่ะ
อืมมันมันคือคือหญ้าแปลกนี่โอ้คือหญ้าเออแม่น
คือหญ้าใส่เฮาอั่น
เออ คือหญ้าใส่บาทคนดีๆนั่น
อันนี้มันคือคล้ายๆว่าคือหญ้าป้องสมัยอั่นเฮาเลี้ยงควายเลี้ยงหยังนั่นแหม
อืม
เป็นนุ่มๆเป็นอันนั้นนะ
เฮ็ดหยังก็ได้ขายเบิดเนาะอื้อ
โอ้ ยเฮ็ดไปจั่งซั้น
แจแตรนแตรนเข้าไปก็เบิดกะแล่นตะแล่นตะแล่นออกมา
เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะพอได้ใช้นั่นลกหญ้าธรรมชาติออกให้มันจั่ง
แตงแดงแตงแดงเอากอไฟกอ.